ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมตะกรุดนะครับเป็นเครื่องรางนะครับ กรอบทองนะครับคือไม่ได้แกะลายนะครับขัดมันเงาแล้วก็ใส่ห่วงนะครับจริงๆมันจะต้องมีห่วงเพิ่มมาข้างละอันอีกอันครับแต่ลูกค้าน่าจะ มีวัตถุประสงค์ไปผูกหรือไปทำอะไรเองนะครับเขาก็เลยออกให้ทำแค่นี้นะฮะ ก็เลยออกมาแบบเป็นด้วนๆแบบนี้ฮะ หลักการก็ง่ายๆคือทำเลี่ยมเอาหลอดมาแล้วก็เลื่อยเลื่อยเสร็จแล้วก็ ส่วนมากตะกรุดร้านผมที่เลี่ยมมือนะครับเขาก็จะ ปิด เขาเรียกว่าไงเขาอัดกันน้ำนะครับเขาก็จะใส่ โฟมยางแดงลงไปสองข้างเสร็จแล้วก็ใส่พลาสติกไปอีกชั้นหนึ่งติดกาวนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อย ให้มันติดพลาสติกมันติดกันนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ห่วงแล้วค่อยทำเลี่ยมครอบลงไปนะครับมันจะทำให้น้ำที่เข้าไปมันไม่เข้าไปที่ตะกรุดนะครับ แต่โดยส่วนมากนะครับที่เป็นงานทั่วไปนะครับเขาก็จะเอาหลอดแล้วก็ใส่โฟมยางแดงแล้วก็ใส่กาวเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีข้อเสียในบางคนนะครับถ้าใส่แล้วไม่ระวังมันหลุดหรือน้ำเข้ามันก็จะเป็น มีเปอร์เซ็นต์ที่น้ำจะเข้าได้นะแม้ว่ามันจะน้อยน้อยก็ตามมีโอกาสน้อยที่น้ำจะเข้าก็ตามนะครับแต่ถ้าวิธีนี้ ถ้าเลี่ยมมือแบบนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นอกจากมันแตกก็ต้องเริ่มใหม่นะครับผม โอเคครับก็ เรามาพูดถึงตัวขอบนะครับขอบที่พูดขัดมันเงา ก็น้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กรัมนะครับไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะเกือบอีกนิดนึงจะครึ่งสลึงแล้วครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับถ้าเป็นตะกรุดทำมือนะความหนาของแผ่นทองที่ทำขึ้นมาค่อนข้างหนานะถ้าผมที่ผมเคย ทำให้ลูกค้านะฮะก็เป็นกรอบสำเร็จนะถ้าไปหาให้ลูกค้าเป็นตะกรุดแบบนี้อยู่ที่ประมาณ กรัมเดียวเองครับเผลอๆไม่ถึงกรัมซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับสองข้างนะก็ ถ้าอันนี้เป็นงานมือนะครับค่อนข้างจะทำออกมาค่อนข้างได้น้ำหนักที่ใช้น้ำหนักทองที่ประมาณ2เท่านะ จากที่ปกติไม่ถึงกรัมอันนี้ก็เกือบจะ2กรัม 1.6 กรัมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวกุดที่เห็นนะครับเป็นแผ่นทองนะแผ่นทองนะทองคำนะครับไม่รู้วัดไหนนะครับลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับน่ารักน่ารักถ้าเทียบนิ้วก้อยก็ประมาณนี้นะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับน่ารักประมาณนี้นะครับสำหรับตะกรุดทรงนี้นะขนาดนี้ หน้ากว้างก็ยาวตาม ของหน้าของตะกรุดเลยนะครับ ส่วนเรื่อง ของความกลมของเขาเนี่ยผมว่าถ้ามันขึ้นอยู่กับการม้วนถ้าม้วนแน่นมันก็จะแคบหน่อยเล็ก ถ้าม้วนหลวมๆก็จะโป่งครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับผมจะขึ้น QR code ไว้ซ้ายล่างนะครับสำหรับติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระงานจิวเวลรี่นะครับ แหวนเพชรแหวนแต่งงานนะครับประเมินราคาคร่าวๆก่อนก็แอดเข้ามาคุยกันได้นะครับผมโอเคแล้วก็ ใครจะดูภาพนิ่งของภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของตะกรุดอันนี้ก็เชิญหลังคลิปนี้นะครับส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ